ข้อ 21 โจทย์บอกว่าเหล็กอยู่ในภาชนะใดจึงจะผุกร่อนเร็วที่สุด 1. มีน้ำและอากาศ 2. มีอากาศและสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 3. มีอากาศและสารละลายของซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ 4. มีน้ำออกซิเจนและโลหะสังกะสี Entrance ข้อนี้นะครับก็จะเป็นโจทย์ในเรื่องของปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนะครับ โจทย์บอกว่าเหล็กอยู่ในภาชนะใดจึงจะผุกร่อนเร็วที่สุด นะครับ 1. มีน้ำและอากาศ 2. มีอากาศและสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 3. มีอากาศและสารละลายของซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ 4. มีน้ำออกซิเจนและโลหะสังกะสีนะครับ ก็ข้อนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับการผุกร่อนของโลหะนะครับและการป้องกันนะครับ เหล็กอยู่ในภาชนะใดจึงจะผุกร่อนเร็วที่สุดนะครับโลหะหรือว่าเหล็กนะครับ ในธรรมชาตินะครับจะมีการรับจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีไม่เท่ากันนะครับก็แปลว่าโลหะ ในธรรมชาตินะครับ มีการรับจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีไม่เท่ากันนะครับสารใดหรือโลหะใดจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีนะครับหรือมีค่าศักย์ไฟฟ้าต่ำหรือค่า E0R ของโลหะนั้นๆต่ำนะครับก็จะเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายและจะเกิดการผุกร่อนได้ง่ายนะครับ และสิ่งที่ทำให้โลหะผุกร่อนได้ดีในธรรมชาตินะครับ1ก็คือออกซิเจนนะครับ2คือความชื้นหรือน้ำ นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อ1นะครับมีน้ำและอากาศนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้โลหะผุกร่อนได้ดีในธรรมชาตินะครับ น้ำก็คือความชื้นนะครับอากาศนะครับอากาศในที่นี้ก็คือออกซิเจนที่อยู่ในอากาศนะครับ ข้อนี้ถ้าไม่มี choice อื่นนะครับก็จะตอบข้อ1นะครับก็คือมีน้ำและอากาศนะครับเนื่องจาก อากาศก็คือออกซิเจน นะครับน้ำก็คือความชื้นนะครับสองตัวนี้จะช่วยกันดึงอิเล็กตรอนนะครับแล้วก็ ทำให้มีโลหะนะครับมีโอกาสผุกร่อนได้ดีนะครับ ถ้ามาดู choice ข้อ1มีน้ำและอากาศอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับอาจจะตอบ ข้อ2มีอากาศก็คือออกซิเจนและสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ตัว อากาศนะครับก็คือออกซิเจนนะครับ และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือบวกเบสนะครับออกซิเจนบวก เบสนะครับไม่เกิดปฏิกิริยา reduction ก็คือออกซิเจนก็คืออากาศนะครับและสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นเบสก็คือไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ ออกซิเจนบวกไฮดรอกไซด์นะครับตัวนี้ไม่เกิดปฏิกิริยา reduction หรือรับอิเล็กตรอนนะครับเพราะฉะนั้นข้อ2ผิด นะครับ ก็คือมันไม่สามารถดึงอิเล็กตรอนออกจากโลหะได้นะครับ ข้อ3มีอากาศก็คือออกซิเจนและสารละลายของซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นะครับ สารละลายของซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ก็คือกรดซัลฟูริกที่เป็น aqueous นะครับแปลว่าข้อ3ก็คืออากาศนะครับก็คือออกซิเจนนะครับ อยู่ร่วมกับสารละลายของซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ก็คือกรดซัลฟูริกซึ่งก็คือโปรตอนนะครับก็คือกรดนะครับก็คือออกซิเจนอยู่ร่วมกับกรดนะครับตัวนี้สามารถดึงอิเล็กตรอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าข้อ1กับข้อ3นะครับข้อ1ก็คือออกซิเจนบวกน้ำนะครับ ถ้าดูสมการนะครับก็คือออกซิเจนบวกน้ำแล้วก็บวก 4 อิเล็กตรอนนะครับกลายเป็น4ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับตัวนี้มี E0R เท่ากับบวก 0.4 โวลต์นะครับส่วนข้อ3นะครับ ก็คือออกซิเจนบวกกรดก็คือบวก4โปรตอนนะครับ บวก4อิเล็กตรอนกลายเป็น2น้ำเป็น liquid ตัวนี้มี E0R เท่ากับ 1.23 โวลต์ซึ่งมากกว่านะครับแปลว่า ถ้า มีน้ำและอากาศนะครับก็คือจะเป็นไปตามสมการ ออกซิเจนบวก2น้ำบวก4อิเล็กตรอนกลายเป็น4ไฮดรอกไซด์ไอออนซึ่งมี E0R เท่ากับบวก 0.4 โวลต์นะครับ แต่ถ้ามีอากาศและสารละลายของซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ก็คือจะเป็นไปตามสมการ ออกซิเจนบวก4โปรตอนบวก4อิเล็กตรอนก็คือออกซิเจนกับกรดนะครับช่วยกัน1อิเล็กตรอนนะครับกลายเป็น2น้ำมี E0R เท่ากับบวก 1.23 โวลต์ซึ่ง มีค่ามากกว่านะแปลว่ามันดึงอิเล็กตรอนออกจากโลหะได้ดีกว่านะแปลว่าข้อ 3 มีโอกาสที่จะดึงอิเล็กตรอนออกจากโลหะได้ดีกว่านะครับ ส่วนข้อ 4 มีน้ำ ออกซิเจน นะครับมีน้ำออกซิเจนก็จะเหมือนข้อ1นะครับและโลหะสังกะสีนะครับตัวโลหะสังกะสีนะครับ สังกะสีจะเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าเหล็กอยู่แล้วนะครับตามธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดการผุกร่อนนะครับโลหะสังกะสีก็จะผุกร่อนแทนเหล็กนะครับ เพราะมีน้ำออกซิเจนทำให้เหล็กผุกร่อนได้ก็จริงแต่ถ้ามีโลหะสังกะสีอยู่ด้วยนะครับโลหะสังกะสีจะเสียอิเล็กตรอน ได้ง่ายกว่าเหล็กนะครับตามค่าศักย์ไฟฟ้ารีดักชันมาตรฐานหรือ E0R นะครับ สังกะสีก็จะเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าเหล็กนะครับทำให้สังกะสีจะผุกร่อนแทนเหล็กนะครับข้อ4นะครับเหล็กก็จะไม่ผุกร่อน เพราะฉะนั้น ข้อ 2 มีอากาศและสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ออกซิเจนกับไฮดรอกไซด์ไม่เกิดปฏิกิริยารีดักชันนะครับดึงอิเล็กตรอนออกจากโลหะไม่ได้นะครับดึงออกจากเหล็กไม่ได้ข้อ 2 ตัดทิ้ง ข้อ 4 มีน้ำออกซิเจน และโลหะสังกะสีเนื่องจากมันมีโลหะสังกะสีโลหะสังกะสีจะเสียอิเล็กตรอนแทนเหล็กนะครับสังกะสีก็จะผุกร่อนแทนเหล็กเหล็กก็จะไม่ผุกร่อนนะครับข้อ 4 ตัดทิ้งนะครับ ข้อ 1 กับข้อ 3 ถ้าดูตามสมการข้อ 1 จะมี E0R บวก 0.4 โวลต์ ข้อ 3 จะมี E0R บวก 1.23 โวลต์ซึ่งมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้น เหล็กอยู่ในภาชนะใดจึงจะผุกร่อนเร็วที่สุดข้อ 1 กับข้อ 3 ผุกร่อนทั้งคู่นะครับแต่ข้อ 3 จะผุกร่อนได้เร็วกว่าก็คือมีทั้งน้ำและก็กรด นะครับมันสามารถเกิดปฏิกิริยารีดักชันแล้วมีค่า E0R ที่ มากกว่าข้อที่1นะครับเพราะฉะนั้นเหล็กจะต้องอยู่ในสภาวะที่มีอากาศก็คือออกซิเจนและสารละลายกรดนะครับซัลฟูริกจะผุกร่อนเร็วที่สุดนะครับผุกร่อนเร็วกว่าเหล็กอยู่ในน้ำและอากาศนะครับก็คือเหล็ก อยู่ในน้ำแล้วก็ออกซิเจนนะครับจะผุกร่อนได้ ช้ากว่านะครับเหล็กที่อยู่ใน ออกซิเจนและก็กรดนะครับเพราะนั้นข้อ 21 ก็จะตอบข้อที่3นะครับไม่ได้ข้อที่1 21 ตอบข้อที่ 3 ข้อ 22 โจทย์บอกว่ากำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์ดังนี้ A 2บวกบวก2อิเล็กตรอนกลายเป็น A E0 เท่ากับลบ 0.3 โวลต์ B 2บวกบวก2อิเล็กตรอนกลายเป็น B E0 เท่ากับบวก 0.2 โวลต์ C 2บวกบวก2อิเล็กตรอนกลายเป็น C E0 เท่ากับบวก 0.5 โวลต์ D 2บวกบวก2อิเล็กตรอนกลายเป็น D E 0เท่ากับลบ 0.4 โวลต์ ใช้โลหะ A B C และ D เป็นภาชนะในการเก็บสารละลาย ข้อใดที่ภาชนะไม่มีการสึกกร่อน 1. โลหะ D เก็บสารละลาย A 2บวก 2. โลหะ C เก็บสารละลาย D 2บวก 3. โลหะ B เก็บสารละลาย C 2บวก 4. โลหะ A เก็บสารละลาย B 2บวก ข้อนี้นะครับก็จะเป็นโจทย์ Entrance ในเรื่องของปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนะครับ ก็อยู่ในบทของปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมี 22 โจทย์บอกว่ากำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของเครื่องเซลล์ดังนี้นะครับ ก็จะเป็น A B C D นะครับ A 2บวกรับอิเล็กตรอนบวก2อิเล็กตรอนได้ A นะครับ B 2บวกบวก2อิเล็กตรอนได้ B C 2บวกบวก2อิเล็กตรอนได้ C D 2บวกบวก2อิเล็กตรอนได้ D นะครับ แล้วก็กำหนดค่า E 0มาให้นะครับ ถ้าเรียงค่า E 0อันนี้คือ E 0 R หรือ E 0 reduction นะครับ ถ้าเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ก็คือรับอิเล็กตรอนได้ไม่ดีไปรับอิเล็กตรอนได้ดีนะครับ ก็คือจากน้อยไปมากนะครับ ก็จะเรียง ได้เป็น ลบ 0.4 ลบ 0.3 บวก 0.2 บวก 0.5 นะครับ ก็คือ D 2บวกนะครับ ไปยัง A 2บวก ไปยัง B 2บวก ไปยัง C 2บวกนะครับ C 2บวกก็จะ รับอิเล็กตรอนได้ดีที่สุดนะครับ ส่วน D 2บวกก็จะรับอิเล็กตรอนได้แย่ที่สุดนะครับ โจทย์บอกว่าใช้โลหะ A B C และ D เป็นภาชนะในการเก็บสารละลายเหล่านี้นะครับ สารละลายก็คือพวก A 2บวก B 2บวก C 2บวก แล้วก็ D 2บวกนะครับ ที่เป็นไอออนทั้งหลายนะเป็นสารละลาย ข้อใดที่ภาชนะไม่มีการสึกกร่อนนะครับ ก็ข้อนี้นะโจทย์กำหนด E 0 R มาให้นะครับ โลหะใดมีค่าศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานหรือ E 0 R นะครับ มากกว่าสารละลายนะครับ ภาชนะจะไม่มีการสึกกร่อนนะครับ แต่ถ้าโลหะใดมีค่า E 0 R น้อยกว่า สารละลายนะครับ หรือพวก ไอออนในสารละลายนะครับ ภาชนะจะมีการสึกกร่อนนะครับ ถ้าดู choice ที่1นะครับ โลหะ D เก็บสารละลาย A 2บวกนะครับ ก็ดู D กับ A 2บวกเทียบกันนะครับ โลหะ D เก็บสารละลาย A 2บวกนะครับ A 2บวกนะครับ E 0ลบ 0.3 นะครับ ส่วน D นะครับ D ให้ดู D 2บวกนะครับ E 0ลบ 0.4 นะครับ แปลว่า D เก็บสารละลาย A 2บวกเนี่ย D มี E 0ลบ 0.4 ซึ่งน้อยกว่า A 2บวกซึ่งเป็นลบ 0.3 เพราะฉะนั้นข้อ 1 สึกกร่อนนะครับ D จะกลายเป็น B D โลหะ D จะกลายเป็น D 2บวก นะครับ ส่วน A 2บวกก็จะกลายเป็น A เคลือบที่ผิวของโลหะแทนนะครับ ข้อ 1 มีการสึกกร่อน ข้อ 2 โลหะ C เก็บสารละลาย D 2บวกนะครับ โลหะ C เก็บสารละลาย D 2บวกนะครับ C 2บวกมี E 0บวก 0.5 นะครับ ซึ่ง มากกว่า D 2บวกซึ่งเป็นลบ 0.4 เพราะฉะนั้น C 2บวกนะครับ ข้อนี้ C จะ มากกว่า D นะครับ แปลว่าโลหะ C จะเก็บสารละลาย D 2บวกแล้วไม่มีการสึกกร่อนนะครับข้อ 2 ไม่มีการสึกกร่อน ข้อ 3 โลหะ B เก็บสารละลาย C 2บวกนะครับก็จะเห็นว่าC 2บวกนะครับจะมี E 0มากกว่า B 2บวก ก็คือถ้าใช้โลหะ B เก็บสารละลาย C 2บวกจะมีการสึกกร่อน ข้อ 4 โลหะ A เก็บสารละลาย B 2บวกนะครับ B 2บวกจะมี E 0 R ที่มากกว่า A 2บวกนะครับแปลว่าถ้าใช้โลหะ A เก็บสารละลาย B 2บวกนะครับ B มี E 0 B 2บวกนะมี E 0มากกว่า A 2บวกแปลว่า โลหะ A จะสึกกร่อนนะกลายเป็น A 2บวกและ B 2บวกก็จะรับอิเล็กตรอนกลายเป็น B เคลือบที่ ภาชนะแทนนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 1 3 4 จะมีการสึกกร่อนนะครับ โลหะ C เก็บสารละลาย D 2บวกจะไม่มีการสึกกร่อนเพราะฉะนั้น 22 ตอบข้อที่ 2